เช็คขอบยางประตูทั้งหมดของห้องอบพ่นสี ว่ามีสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ และตรวจสอบกลอนล็อกประตู โดยการลองปิดประตูว่าประตูยังล็อกได้ปกติหรือไม่ ถ้ากลอนล็อกประตูไม่ล็อกอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ในระหว่างทำงาน ต่อไปตรวจสอบระบบไฟว่ากระแสไฟมาตามค่ามาตรฐานหรือไม่เมื่อตรวจสอบระบบไฟเสร็จ ให้ไล่อัดน็อตทุกตัวให้แน่นเพื่อป้องกันสายไฟหลุดมาสปาร์กกัน